มาแล้วเนาะโอเค สวัสดีนะคะ คุณแพนดี
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะอันนี้กำลังไลฟ์กับทาง Mandarin Clinic นะคะทาง ไอ จี นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทาง Mandarin Clinic ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณแพนดี้ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ ก็พอเห็น booking ของคุณแพนดี้ปุ๊บ ปิงต้องมาดักรอเลย <laughs> แล้วบอกว่าหนูต้องขอสัมภาษณ์คุณแพนดี้นิดนึงนะคะว่า
โอ้ยต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณแพนดี้เป็นผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงใน ไอ จี เยอะมากนะคะ แล้วก็จะคอยรีวิวนู่นนี่สินค้าที่ดีๆนะคะ
ใช
มี่คุณภาพก็วันนี้เนี่ยแหละค่ะ ได้มาสัมภาษณ์คุณแพนดี้ เดี๋ยวให้คุณแพนดี้แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อแพนดี้นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
คือคุณแพนดี้อ่ะมีเชื้อสายจีน
ชายจีนไปจริงๆเป็นคนลูกครึ่งสิงคโปร์คุณพ่อเป็นคนสิงคโปร์นะคะแล้วคุณแม่เป็นคนไทยกับคนแล้วก็ลูกครึ่งอิตาลีค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วผิวดีมากแล้วก็ถ้าถอดหน้ากากออกมาคือสวยมาก
ก็ <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะสามารถไปติดตามใน ไอ จี ของคุณแพนดี้ได้นะคะ คือสวยจริงๆ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะ ก็วันนี้นะคะมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะทำไมถึงแบบมองหาแพทย์แผนจีน หรือว่าทำไมถึงวันนี้ถึงได้แบบจองนัดมา
ด้วยความที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคอบ่าไหล่การปวดเมื่อยนะคะมานานแล้วจริงๆก็มาสักพักใหญ่ๆแต่ว่าด้วยการเราก็ไปแก้ปัญหาด้วยการเคยทานยาคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วมันก็แบบแป๊บเดียวหายแล้วเหมือนเราต้องทานเรื่อยๆพอเราทานเรื่อยๆเรารู้สึกได้ว่าการทานยาพวกนี้มันจะสะสมในร่างกายของเราแล้วมันจะอยู่ในตับของเรามันไม่ดี
ใช่
เราก็อ่ะตัดไปอันพอตัดไปนู่นเราก็เลือกในการนวดแผนไทยนวดแผนไทยก็ตรงจุดได้บ้างนะคะแต่มันก็ยังกลับมาเป็นอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอ่าลองมองเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนบ้างเพราะว่าก็เลยเห็นของที่นี่นะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่แพนดี้อยู่แถวนี้อยู่แล้ว ก็ผ่านไปผ่านมา เอ๊ะที่นี่มีแพทย์แผนจีนนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองเปิดดูตาม Facebook นะคะ Instagram นะคะว่าเขามีแบบอะไรบ้างให้แพนดี้ได้มาลองดู ก็เลยลองดูเลยค่ะว่าเห็นว่าคุณหมอนะคะ มีการไลฟ์แล้วก็มีเกี่ยวกับให้ข้อมูลต่างๆ อะไรหลายๆอย่างให้ได้ละเอียดมาก
ใช่
เราก็เลยจอง booking เลยดีกว่า
ก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาต้อนรับคุณแพนดี้นะคะ ก็ตามขั้นตอนของเรานะคะ
ค่ะ
มาถึงก็จะมีการกรอกประวัตินะคะ
ใช
แล้วก็เช็คอุณหภูมิวัดความดันนะคะ
่ อืม
คราวนี้เนี่ยขั้นตอนสำคัญก็คือเรื่องของการแมสชีพจรนะคะ คุณแพนดี้รู้สึกยังไงบ้างกับการแมสชีพจร
แพนนี่รู้สึกดีมาก คือเคยเห็นแต่ในหนังนะ แล้วเราก็ไม่เคยแบบลองเลยทีแรกคุณหมอบอกแมะชีพจรแล้วก็เอ๊ะอะไรคืออะไรอ๋อเพิ่งนึกได้ก็คือนี่คือแป๊บเดียวคือคุณหมอรู้เลยอะว่าแพนดี้มีปัญหาอะไรบ้างแล้วคุณหมอก็พูดแบบตรงจุดเหมือนเหมือนอยู่กับเราเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> ก็เอ๊ะใช่เลยค่ะคุณหมอแล้วคือก็รู้สึกดีมากที่แบบที่นี่คือเขาให้ตรงจุดเลยแล้วก็บอกรู้เลยว่าเราเป็นอะไร ก็คุยกันรายละเอียดแล้วก็แนะนำว่าแพนดี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แพนดี้ก็เออโอเคนะรู้สึกประทับใจตั้งแต่พอตั้งแต่ที่ตั้งแต่จริงๆประทับใจตั้งแต่เข้ามารู้สึกแบบเออที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็รู้สึก relax นะคะแล้วก็มีความปลอดภัยตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้ามาขั้นตอนแรกๆจนไปข้างในไปพบว่าคุณหมอก็ยังมีขั้นตอนความปลอดภัยด้วยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บอกคือบอกจุดปัญหาเราแล้วก็แนะนำเราอีกด้วยว่ากลับไปแพนดี้ต้องทำอะไรบ้าง
อืม ก็คือดูแลองค์รวมดูแลหมด่เลย
ใช
คือไม่ใช่ว่าปวดก็ดูแลแค่เรื่องปวด แต่คือมันต้องซักประวัติแล้วก็เอ่อดูว่าไลฟ์สไตล์ที่เราใช้มันเป็นยังไงนะคะ
ใช่แหละ
การนอนหลับ การปัสสาวะ หรืออะไรที่ที่คุณแพนดี้มีปัญหาตรงนี้คือก็ต้องเล่าให้หมดเลยนะคะ
ใช่
คุณหมอจะได้รักษาได้ถูกจุดด้วย
ใช
คราวนี้ก็คือต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการฝังเข็ม
่ ค่ะ
นะคะ คุณหมอฝังเข็มให้คุณแพนดี้รู้สึกยังไงบ้าง คือจากตอนแรกที่แบบมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องฝังเข็มยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทีแรกก็แบบการฝังเข็มต้องเจ็บแน่ๆเลยแล้วการฝังเข็มแบบต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือคุณหมอมือเบามากตั้งแต่
ค่ะ
ติดอันนี้ให้แล้วอ่ะที่หูให้แพนดี้ใช่ติดหมุดใบหูแล้วก็แนะนำด้วยนะว่าการติดหมุดใบหูอ่ะเพื่ออะไรแล้วเรากลับไปเราต้องทำอะไรบ้างอะค่ะแล้วแพนดี้ก็โอเคนะคะแล้วก็พอตอนเรื่องเกี่ยวกับแบบ
ติดหมุดใบหู ค่ะ
ฝังเข็มเนี่ยแหละ
ค่ะ
โอเคเลยอ่ะ คือด้วยความที่แบบมือเบามากแป๊บเดียวแล้วก็มีการฉายแสงกระตรงที่ฝังเข็มอีกต่างหาก
ค่ะ
นั่นน่ะทำให้รู้สึกมีความอุ่นๆใช่แล้วตรงที่เราอ่ะปวดตึงๆอ่ะรู้สึกได้ถึงแบบเวลาฝังลงไปไม่เจ็บด้วยนะแต่มันแค่ตึง
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ แล้วก็มีติดเครื่องกระตุ้นด้วย
ๆใช่ใช่
ติดเครื่องกระตุ้นเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการทำงานของเข็มนะคะ
อ่ะฮะ
ทำให้เรารู้สึกตึ๊ดๆ เหมือนมีคนมาขยับเข็มตลอดเวลานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกลูกค้าจะค่อนข้างกลัวไอ้ตัวเครื่องนี้
กลัวอ๋อ ที่แรกก็กลัว
ว่าใช้ทำอะไรนะคะ มันคือการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะคะ เพื่อส่งตัวกระแสไฟฟ้านี้ไปที่ปลายเข็ม แล้วก็มันก็จะลงไปที่ชั้นกล้ามเนื้อ คราวนี้มันจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ
<laughs> อือฮึ
คือเราเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะเปิดเบามาก
ใช่
ไม่ได้เปิดจนแบบช็อตหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
เปิดแบบแรงอ๋อ
ไม่ใช่ก็คือเปิดแค่ในระดับที่ลูกค้าแบบรับได้ แล้วก็แค่กระตุ้นเบาๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะได้ไม่กลัว
แต่ผ่อนคลายจริงๆคือแพนดี้หลับอะ <laughs> แพนดี้หลับสบายไปเลยใช่รู้สึกแบบโอเค
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็ สิบห้า นาทีสำหรับการฝังเข็มนะคะ ต่อมาก็คือคุณหมอทำหัตถการครอบแก้วให้ด้วย
ใช่อ๋อจะมีฝังเข็มหน้าด้วยนะ
ก็จะมีการลงน้ำมัน อ่าใช่
ใช่ฝังเข็มหน้าก็ที่แรกก็กลัวไม่ค่ะแล้วก็แบบออกมาแล้วก็เอ๊ะจะมีเลือดซิบๆไหม
นะคะ
ไม่มีด้วยอ่ะรู้สึกโอเคเลยไม่มีร่องรอยอะไรดีมาก
ค่ะ แล้วก็จะมีมาตรการความปลอดภัยก็ต้องใส่หน้ากาก
ใส่ใส่แมสค่ะเขา
คือจริงๆใส่หน้ากากตลอดใช่
ที่นี่มีใส่ใช่ใส่หน้ากากตลอดแต่เขาจะมีสำหรับแมสสำหรับการทำหน้าเฉยๆ
ค่ะ
นิดนึงแต่คือบอกเลยว่าความปลอดภัยที่นี่ เยี่ยมมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ แล้วครอบแก้วออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ไว้ครอบแก้วนะตัดตัดเรื่องความคิดเก่าๆของแพนดี้ได้เลยอะ <laughs> ที่แรกก็กลัวเจ็บกลัวอะไรด้วยความเราเคยเห็นแบบคนอื่นบอกครอบแก้วเจ็บมากว่าเคยเห็นรุ่นพี่ไปโพสต์เขาไปที่ไหนของเขาไม่รู้นะคะแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างหลังแบบช้ำดำจนน่ากลัวก็อย่างที่ตอนแรกแพนดี้ได้ถามคุณหมอเลยว่า หลังแพนดี้จะเป็นรอยเยอะไหมแล้วมันจะหายภายในกี่วันหรืออะไรยังไงแต่คุณหมอบอกจริงๆมันขึ้นอยู่กับร่างกายแต่แพนพอแพนดี้เห็นการครอบแก้วหลังแพนดี้แล้วรู้สึกจะบอกเลยว่า
ค่ะ
สุขภาพแพนดี้ยังแข็งแรงอยู่
ยังสุขภาพดี
ดีมาก
คือจริงๆแล้วอ่ะคุณแพน่ดี้อ่ะ
ใช
คุณหมอตรวจแม้มาเสร็จอ่ะ โดยรวมทั้งหมดอ่ะ ทุกอย่างแทบดีหมดเลยนะคะ มีแค่เรื่องของอาการปวดกับเรื่องของภาวะก่อนมีประจำเดือนนิดนึงนะคะ
ใช่ อืม
ซึ่งคุณหมอก็แนะนำการดูแลร่างกายให้นะคะ แล้วก็เรื่องของการติดหมุดนะคะต้องกลับไปดูแลเองต่อ
ใช่ ใช่เดี๋ยวแพนดี้ต้องกลับไปนวดนวด ทุกวันสามวันที่คุณหมอบอก
ใช่แล้วคราวนี้มันก็จะหลุดไปเอง ซึ่งก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันนะคะสามวัน
อืม ใช่
ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วแต่สภาพผิวของเรานะคะ
อ่าฮะ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึง คือครูแพนดี้แบบออร่ามาก อยากทราบว่า
<laughs>
มีการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพผิวพรรณหน้าตายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไปทั่วๆไปนะคะก็คือแพนดี้ก็จะมีทานอาหารเสริมนะคะก็จะทานอาหารเสริมทั่วไปอย่างของแพนดี้ก็จะทานอุ๊ยจริงๆเป็นคนทานคอลลาเจน
อืม
วิตามินซีนะคะก็จะทาน
ค่ะ
คิว เท็น อะไรพวกเนี้ยค่ะใช่แล้วก็จะดื่มน้ำดื่มน้ำนี่คือดื่มน้ำเยอะมาก
อืมค่ะ
ดื่มน้ำประมาณสองลิตรนะคะก็จะดื่มเยอะมากแล้วก็ยังมีดื่มน้ำวิตามินต่างๆอีก ใช่อย่างเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็จะพกน้ำบ้างขวดเล็กๆอะไรเงี้ยเป็นน้ำวิตามินที่ตอนนี้เขามีขายทั่วไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อที่สามารถซื้อได้ทั่วไป
ใช่ในเซเว่นอะไรเงี้ยค่ะคือจะบอกว่าทานวันละขวดอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วใช่แล้ว
อืมค่ะ อืมมีสูตรอื่นอีกไหมคะ
สูตรอื่นก็ไม่มีจริงๆก็พักออก็มีนี่เออเขาจะเรียกว่าอะไรนะนอนเยอะๆทาครีมทำทรีทเมนต์
อ่า อ๋อค่ะ
แล้วก็นี่นะแพนดี้ ได้ไป ลองใช้นะคะ นี่เลยค่ะเป็นครีมไข่มุกนะคะก็คือลองใช้ไปแล้วกล่องหนึ่งก็เลยจะบอกว่ามันเลิศมาก
ตอนแรกอะแอบถามว่ารู้ได้ไงว่าที่นี่มี คือสั่งไปก่อน <laughs> แล้วค่อยตามมาที่ร้านที่หลัง
ๆใช่วันนี้ก็เลยมาซื้อเองเลย
ค่ะ จริงๆมันผงไข่มุกตัว active อันเนี้ย มัน มันจะช่วยบำรุงผิวได้ทันทีเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแป้งน้ำอะค่ะเออ
ใช่ อืมอืม
ก็ฟังก์ชันการใช้งานจะยากนิดนึงใช่
ยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ยากนะก็คือใช้ได้นานด้วยนะคะคือ แคปซูลหนึ่งใช้ได้ประมาณสองวันนะแล้วจริงๆถ้าสมมติไม่ทาตัวก็ยังใช้ได้ประมาณสามวันได้เลยอะใช่ถ้าแพนดี้จะใช้แต่หน้าคือทุกคนก็ทักว่าทำไมแพนดี้แบบจริงๆแพนดี้เป็นคนผิวสองสีนะแต่ว่าทำไมผิวเนียน
ใช่ คือผิวสีน้ำผึ้งอะทุกคน
อืม <laughs> แต่ผิวเนียนผิวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า ผิวสวยมากใช่
ใช่แล้วแพนดี้ก็เลยแบบเอ้ยทำไมคนจีนถึงมีผิวออร่าแบบผิวเด้ง
ค่ะ
คืออ๋อรู้แล้วเคล็ดลับนี่เลยก็ยังไปบอกต่อเพื่อนๆเลยนะว่าเนี่ยนะมาใช้กัน
ผงไข่มุกเนี่ยมีสิวก็ใช้ได้นะ
ใช่มีสิวใช้ได้
สิวฝ้าหน้าหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแพนดี้มีช่วงหนึ่งที่เป็นฮอร์โมนแล้วก็สิวขึ้นตรงคางจางลงเพราะแพนดี้ก็จะเน้นย้ำตรงเนี้ยเลยอ่ะมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ อันนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ
ใช่
ไม่มีข้อจำกัดอะไรนะคะ
ใช่ค่ะรู้สึกดี
อันนี้ใช้ดีค่ะก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจ
ใช้ดีจริงๆ
เดี๋ยวค่อยทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้
สนใจ ทิ้ง ใช่อันนี้แนะนำนะคะแพนดี้แนะนำเลย
นะคะ ค่ะ คราวนี้ด้วยคำที่ว่า นานๆได้เจอคนดังทีนะคะ เราก็เลยมีโค้ดให้คุณแพนดี้ เฮ้ยคุณดี้ไปบอกแฟนคลับ
ได้เลย
นะคะ ก็คือเป็นตัวติดหมุดฟรีใช้โค้ดชื่อคุณแพนดี้เลย
โอเคคุณแพนดี้นะได้เลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามไลฟ์ของแมนดารินอยู่เองก็ตาม หรือติดตามใน ไอ จีของคุณแพนดี้นะคะ
ของแพนดี้
ทิ้ง ไอ จี ไว้ให้หนูนิดนึง
ได้ค่ะ ไอ จี ของแพนดี้นะคะ panphila นะคะ P A N P H I L A ค่ะชื่อจะยากนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแพนดี้ก็คงทิ้งโค้ดไว้ให้เราอีกนะคะสำหรับเอฟ
ใช่เดี๋ยวหนูทิ้งโค้ดไว้ให้นะคะ
ซี หรือผู้ที่ติดตามคุณแพนดี้อยู่อาจจะสนใจว่าอยากจะลองมาทำทรีทเมนต์ทำหัตถการแบบฝังเข็มแพทย์จีนนะคะ แต่ว่าโค้ดที่ให้ก็คือติดหมุดแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้
ติดหมุดที่ใบหูนะคะ ก็จะรักษาตามอาการ ถ้าคนไข้มีอาการอะไรก็ตามนะคะ คุณหมอจะดูแลตรงนั้นให้นะคะ ปกติมูลค่า ห้าร้อย บาทเนาะ
ค่ะ
ก็ได้รับฟรีนะคะ ถ้าติดตามมาจากคุณแพนดี้นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่า ขอขอบคุณคุณแพนดี้มากที่ให้เกียรติ
อุ๊ย
มานั่งรีวิว มานั่งคุยกัน คือ
<laughs>
ตอนที่แกเข้าไปตั้งแต่ตรวจแล้ว เราก็แอบเมาส์กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อ๋อสุดท้ายคุณหมออ่ะแนะนำอีกตัวหนึ่งให้ เรื่องเอาไปดูเรื่องของ
ใช่ที่ แพนดี้ที่ก่อนมีประจำเดือนก็ลืมไปเลยว่าคุณหมอได้แนะนำตัวนี้ของแพนดี้เลยคือนมผึ้งด้วยความที่แพนดี้ก็รู้เลยว่านมผึ้งอ่ะเขามีแบบเกี่ยวกับแบบสรรพคุณเยอะแยะมากมายดีมากมายเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการปรับฮอร์โมนของเราเองนี่เลยคุณหมอให้มาแต่ของที่เนี่ยคือแพนดี้รู้สึกได้เลยว่าที่คุณหมอบอกว่ามันจะแบบส่วนประกอบเยอะมากเดี๋ยวแพนดี้จะต้องไปทานก่อนเลยว่าแพนดี้จะบอกเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ประจำเดือนใช่ ค่ะ มันจะช่วยเรื่องของภาวะอารมณ์หงุดหงิด
ใช่ไหมอารมณ์อืมเพราะว่าก่อนมาใช่อารมณ์แบบอาจจะอารมณ์สวิง
ก่อนมีประจำเดือน
<laughs> อารมณ์สวิงใช่ก็ได้บอกได้บอกคุณหมอว่าจริงๆค่ะมีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์สวิง
<laughs> โนผู้หญิงอืม หงุดหงิดอึดอัด
ใช่อึดอัดมากท้องอืดถูกต้อง
ท้องอืด ตรงนี้ก็ลองทานดูสักเดือนหนึ่งก่อนจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าอาหารเสริมมันต้องค่อยๆทานสะส่มเก็บไว้เนาะไม่ใช่ทานวันเดียวสองวันแล้วรู้
ใช แล้วแล้วเห็นผลอืมมันต้อ่งใช้เวลา
ใช อันนี้น่าจะรู้ดีแล้วเพราะดูแลตัวเองดี
<giggles>
<laughs> นะคะ ถ้าอย่างไงเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถติดตามไลฟ์ทาง Mandarin Clinic ได้ต่อเนื่องนะคะ อย่าง เอ่อตอนต่อไปนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้วันพฤหัสพบกับคุณหมอเมจิรนันท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกดจุดแก้ปวดไมเกรนนะคะ ถ้าคุณแพนดี้ปวดไมเกรนติดตามได้นะคะ
ได้ ได้เลยแต่คุณหมอเมย์น่ารักมาก
ค่ะ เอาวันนี้คุณหมอปุ้ยพรุ่งนี้คุณหมอเมย์เรามีคุณหมอหลายท่านใช่
อ๋อเหรอโอเคหมอเมย์ใช่ไหมแต่เคยเห็นดูคุณคุณหมอเมย์ใน Facebook น่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ใช่คุณหมอเมย์จะไลฟ์กับเราอยู่เหมือนกัน
ใช
ใช่่ คุณหมอทุกคนก็มีความเชี่ยวชาญนะแล้วก็
ใช่
ไม่มีใครฝังเข็มเจ็บเลยนะจริงๆ
อืมเบามือมากเลยอันนี้คือยอมรับเลยตัดภาพไปเลยอะ
ตัดภาพความกลัว
ความกลัวของเราไป
ใช่นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ติดตามไลฟ์ในวันพรุ่งนี้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ